สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเกมโคลอสเซทรอน เป็นเกมให้ต่อครับ ไอ้นี้ผมจบไปแล้วครับ ด่านหนึ่ง ผมเลยเล่นใหม่ ครั้งที่แล้วผมเลือก Focus Fire อันนี้ เดี๋ยวทีนี้ผมอยากลองไอ้นี้มั่ง <coughs> ดูสิ อืม ไม่ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีได้ปะ ได้สีเขียวเออ อืม โอ้ยแล้วไง <coughs> ไปเลย มันให้ทำอะไรอะครับ อ๋อ เข้าใจละ งั้นเดี๋ยวผมรอสีฟ้าดีกว่า เออ แล้วก็สีม่วงไอ้นี้ สีม่วงมันจะสามารถฮิวเพื่อนนะครับ เออ ไอ้ที่ที่มันยิงแบบเลเซอร์ครับ อย่าคิดว่ามันยิงพวกตัวเองนะครับ มันฮิวให้อยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมเล่นตาเดียวก็ จบ เลยครับ ตาเดียวจบ จบตานี้ผมไม่เล่นละ จะนอนแล้วครับ อ่ะ นี่ไง ว่าละ อีกอันเดียวใช่ไหม แล้วก็รวมรวมนี่กลายเป็นซุปเปอร์ฮิลเลยอะฮะ รวม รวม เอาเลยเฮ้ย โหเป็นอย่างนี้เลยฮะ ถ้าผมเลือก Focus Fire มันจะเป็นแบบ มันจะยิงรวมๆกันแต่ว่าหัวมันจะไม่ไปนะครับ ก็แจ๋วดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ เมื่อกี้ไม่โดนอะไรมากก็เรามีไอ้สีม่วงอยู่ไหมนะ ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ หิวเยอะๆแล้วกัน ไอ้นี้เหมือนมันจะให้ทำลาย ของยักษ์เหรอ อะไรก็ไม่รู้ รวม นี่ ตอนนี้ผมจะเน้นฮิวนะครับ ผมจะเน้นฮิวอะครับ ครั้งก่อนผมเคยเจอละ ไม่ฮิวเลย ไอ้ไดโนเสาร์คนนี้พังยับเยินเลย ไม่ อ่ะ นี่ไง ว่าละ มันต้องมาแนวนี้ นี่นี่นี่ พุ่งไปเลย นี่ Ultimate Heal โดน ไปเลย ร่วม <laughs> ชนะแล้ว ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับ มันเป็นเกมฟรีนะครับ ใครจำชื่อไม่ได้นี่ครับ เกมนี้ครับ ถ้าจดก็จดนะครับ ให้เวลาห้าวินาที หมดเวลา งั้น ผมจบเมืองสามแล้วเดี๋ยวผมจะตัดอีก part หนึ่งเป็น เดี๋ยวผมจะถล่มเมืองสี่เลยดีกว่านะครับ พอผมยำเมืองสามเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปเป็นเมืองสี่ เป็นอีก part หนึ่งนะครับ เอาง่ายๆเออฮะแดงผสมสีฟ้าจะได้เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงแบบผมชอบมากครับ ไม่ใช่อาเบะนะ นี่เปรี้ยวอืม ผมต้องการสีแดงครับอืมเจอละเจอละ <coughs> นี่นี่ถล่มมอนถล่มมอนน้อง พุ่งไปเลย <coughs> <coughs> นี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ควรจะทิ้งไปไกลๆนะครับ นิวเคลียร์ก็คือ พอ Mega Bomb ใช่ไหมครับ คุณกดที่ Mega Bomb ครับ เคลียร์หมดเลย มันจะบึ้มหมดเลย อันนี้ผมก็ชอบใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ อ๋อ นี่ โดน ฮิวซิ ฮิวสิเพื่อน ฮิวสินี่ ไอตัวสองตัวด้านหน้ามันก็ช่วยกันฮิวอยู่นะครับ นี่ครับ ดูง่ายๆครับ ที่อันสีม่วงอันที่สองครับ มันยับเยินอยู่ เดี๋ยวพวกนี้มันก็จะช่วยฮิวกันเองฮะ ผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ เย้ ทำตามสัญญาครับ จบ part หนึ่งแล้วครับ